สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งาน Travel Adapter ที่รองรับการชาร์จสูงสุด 45 วัตต์ค่ะ สำหรับสินค้า Travel Adapter นะคะ จะมีช่องซ็อกเก็ตสากลที่สามารถใช้งานกับปลั๊กไฟได้หลากหลายประเทศทั่วโลกสำหรับวิธีการใช้งานเต้าเสียบ ลูกค้าสามารถเลื่อนที่ปุ่ม 3 ตัวนี้ได้เลยค่ะสำหรับ USA และ AUS เป็นอันบนนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ลูกค้าต้องกดก่อนนะคะถึงจะสไลด์ได้และสไลด์จนสุด ตัวปลั๊กอื่นๆนะคะ จะไม่สามารถใช้งานได้จะถูกล็อกโดยอัตโนมัติสำหรับออสเตรเลียนะคะ จะต้องหมุนปลั๊ก 45 องศาตามลูกศร แบบนี้ค่ะสำหรับการเก็บนะคะ ลูกค้ากดปุ่มและสไลด์กลับค่ะสำหรับประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะใช้หัวแบบนี้ค่ะสำหรับประเทศทางแถบยุโรปนะคะ จะใช้หัวชาร์จแบบนี้ค่ะ Travel Adapter จะสามารถใช้งานได้เพียงสั้นๆ ในแต่ละครั้งนะคะ ในระหว่างการใช้งานจะมีไฟ LED ติด เพื่อแสดงสถานะการใช้งานนะคะสำหรับ Travel Adapter นี้มีช่องชาร์จเร็วทั้งหมด 4 ช่องค่ะ USB Type C รองรับการชาร์จสูงสุด 45 วัตต์ ช่องที่ 2 USB Type C รองรับการชาร์จสูงสุด 20 วัตต์ และอีก 2 ช่อง USB A ที่รองรับการชาร์จสูงสุด 18 วัตต์ หากลูกค้าใช้งานพร้อมกันทุกพอร์ต จะทำให้ตัวใดตัวหนึ่งมีการชาร์จช้าลงนะคะ เนื่องจากมีการแชร์กระแสไฟฟ้าให้กับพอร์ตอื่น ๆ ค่ะ ที่ตัวสินค้ามีฟิวส์สำรองในการใช้งานนะคะ ฟิวส์จะตัดไฟเมื่อ overload แทนที่ด้วยฟิวส์สำรองใต้เครื่อง กรุณาอย่าถอดเปลี่ยนเองหรือถอดมาเล่นค่ะ สามารถส่งเข้าศูนย์เพื่อทำการดูแลหรือติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ในคู่มือได้ค่ะคำเตือนการใช้สินค้า Travel Adapter ผลิตภัณฑ์นี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแรงดันไฟฟ้าได้ ก่อนการใช้งาน กรุณาตรวจสอบให้แน่ใจว่าอุปกรณ์ของคุณมีระดับแรงดันไฟฟ้าที่เหมาะสมค่ะ แต่ละประเทศมีกฎระเบียบเกี่ยวกับการใช้อะแดปเตอร์สำหรับการเดินทางที่แตกต่างกัน กรุณาตรวจสอบกฎระเบียบของอะแดปเตอร์ก่อนการใช้งานค่ะ ห้ามใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่กำลังไฟเกิน 1,840 วัตต์ที่ 230 โวลต์ หรือ 880 วัตต์ที่ 110 โวลต์ หรือมากกว่า คำเตือน ห้ามลืมถอดอะแดปเตอร์เมื่อหยุดใช้งานทันที ห้ามเสียบค้างไว้ หากลูกค้าต้องการใช้งาน fast charge อย่างมีประสิทธิภาพ แนะนำให้ลูกค้าใช้สายชาร์จที่รองรับการชาร์จแบบ fast charge นะคะ โดยสังเกตได้จากจำนวนวัตต์ที่กล่องค่ะ โปรดศึกษาข้อมูลการใช้งาน ข้อควรระวัง และคำเตือนด้านความปลอดภัยที่แนบมากับสินค้าอย่างละเอียดก่อนการใช้งานนะคะ หากมีข้อมูลสอบถามสามารถสแกน QR code ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมค่ะ